เรื่องเล่าจากพระป่าตอนสิบเอ็ด ผจญภัยในป่าลึกและผีบังบด อีกสองวันต่อมา พระภิกษุหนุ่มก็เดินทางต่อ กลับไปยังป่าคอนพระเพ็ญ ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสามกิโลเมตร เมื่อย้ายมาปักกลดใหม่ ก็ต้องอธิษฐานปักกลดใหม่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินรอบต้นไม้เพื่อพิจารณาว่าจะปักกลดใกล้ได้หรือไม่นั้น ก็มีเสียงพูดดังขึ้นว่า ที่นี่เป็นบ้านเป็นที่อยู่ของพวกผม พระภิกษุหนุ่มจึงมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบใคร พอเดินสำรวจต่ออีก ก็มีเสียงดังขึ้นอีกว่า ที่นี่เป็นบ้านของพวกข้าพเจ้าเอง เสียงดังขึ้นมาอย่างนี้ สองถึงสามครั้งพระภิกษุหนุ่มก็ยุติการปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น จึงเดินหาที่ใหม่ที่มีมีเจ้าของอยู่ทั้งมนุษย์ อมนุษย์และสัตว์ อีกทั้งลูกไม้ที่อยู่บนต้นไม้ ซึ่งจะมีสัตว์มากินลูกไม้ เช่นนกมากินลูกไม้ เมื่อนกมากินลูกไม้ งูที่หาอาหารก็จะมากินนกอยู่บนต้นไม้ นกและงูก็จะตกลงจากต้นไม้ลงมาข้างล่างหรือมาถูกกลด หรือขณะเดินจงกรมอยู่ งูก็จะฉกเอาได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อชีวิต พระภิกษุที่ออกเดินธุดงค์ก็จะต้องศึกษาหาความรู้ในการเดินธุดงค์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อีกทั้งศึกษาธรรมชาติของป่า สัตว์ที่อยู่ในป่าเสียก่อน เพราะความหิวของสัตว์อาจจะทำอันตรายได้ถึงชีวิตแม้แต่สุนัขที่เราเลี้ยงเวลามันแย่งอาหารกันกิน ถึงกับกัดเจ้าของก็มีมามากแล้ว สิ่งอันตรายที่ไม่ควรไปขัดขวางมีดังนี้ หนึ่ง สัตว์กำลังจะเสพกาม สอง สัตว์กำลังต่อสู้กัน สาม สัตว์กำลังหิว สี่ สัตว์กำลังหวงเจ้าของ อันตรายต่อเจ้าของได้และอันตรายต่อบุคคลที่อยู่ใกล้จำเป็นต้องหนีให้ไกล แต่เพิ่มมนุษย์อีก คือผู้สูญเสียผลประโยชน์ ผู้สูญเสียหน้า ผู้สูญเสียเมียผัว ผู้สูญเสียตำแหน่ง สามารถทำอันตรายผู้อื่นถึงชีวิตได้ ดังนั้น ทุกชีวิตจึงต้องระวัง อย่าขาดสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิต ดังนั้นการปักกลดจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ใช่ว่าจะปักกลดที่ไหนก็ได้ ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร พระภิกษุหนุ่มยึดแม่น้ำโขงเป็นหลักในการเดินทาง เมื่อเดินทางออกมาจากถ้ำน้ำตกตาดฟาง ก็เดินทางมายังเมืองปากช่อง ซึ่งเป็นเมืองที่หนาวอากาศเย็นตลอดทั้งปี เหมือนดอยอินทนนท์ของเมืองไทย เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน หลังจากปักกลดได้เพียงเจ็ดวัน ก็ต้องเดินทางต่อ เพราะฝนตกตลอดทั้งวันทุกวัน เมืองปากช่อง เป็นเมืองเกษตร เพาะปลูกโดยเฉพาะกาแฟ กระต่ายกับงูใหญ่จะมีมาก ถือว่าเป็นป่าชื้น เมืองปากช่องนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าทุกชนิด และมีต้นไม้นานาพันธุ์ ในเขตฝนตกชุกนั้น จะปักกลดที่ไหน ก็จะมีงูมีตะขาบมาอาศัยอยู่ด้วยเป็นประจำ มีอยู่คืนหนึ่ง ขณะที่พระภิกษุหนุ่มเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก่อนที่จะมานั่งเจริญภาวนา เปิดกลดเข้าไปปรากฏว่า มีเพื่อนที่ไม่ได้รับเชิญ มาจับจองพื้นที่เสียก่อนแล้ว ลำตัวสีขาว ยาวประมาณสักห้าเมตรเห็นจะได้ เพราะขดตัวสามชั้น เหมือนว่าจะไม่หนีไปไหน พระภิกษุหนุ่มเห็นแล้ว ก็ค่อยๆถอยออกมา ยืนห่างประมาณสักสองสามวา แล้วแผ่เมตตาให้ แขกที่ไม่ได้รับเชิญก็เลื้อยออกไป ลำตัวใหญ่ประมาณเท่าคนที่มีน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัม แล้วค่อยๆเลื้อยออกไปอย่างช้าๆ เสมือนว่า เสียดายที่จะต้องจากไป แต่ก่อนที่จะเลื้อยออกไปก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเลยทีเดียว เมื่อออกจากเมืองปากช่อง ก็ต้องเดินทางเลียบแม่น้ำโขง เพราะป่าหนาทึบมาก เดินได้สองวัน ก็พ้นเขตฝนตกชุก พอตกมายามราตรีสงบสงัด เวลาประมาณเที่ยงคืน พระภิกษุหนุ่มก็สังเกตเห็นแสงสว่าง พุ่งขึ้นจากพุ่มไม้ สูงประมาณสามเมตรกว่า แล้วค่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ ลงไปทางริมฝั่งแม่น้ำโขง เหมือนกับผีขโมด บางทีก็คล้ายกับผีกระสือ บางทีก็มีเสียงร้องเหมือนนกตะปูด นกฮูก นกเค้าแมว ที่แผดเสียงร้องในยามค่ำคืน แต่จริงๆแล้ว ลักษณะตัวเหมือนกระสือ คนชาวเหนือคนอีสานจะเห็นบ่อยๆ บางครั้งจะมีเสียงร้องเพลงอย่างโหยหวนครวญคราง เย็นยะเยือกจับใจ อีกทั้งยังมีแสงไฟพุ่งขึ้นเป็นระยะระยะ ยามค่ำคืนราตรี ในป่าเขาดงดิบที่ปราศจากผู้คนนี้ ยังมีสัตว์ที่เป็นอันตรายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมีควายหรือเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่ออกไล่ล่าฆ่าสัตว์เป็นอาหาร ส่วนงูนั้นก็ตัวใหญ่เกินจะคาดเดา ออกเดินสวนสนามกันเป็นว่าเล่น แต่พระภิกษุหนุ่มก็ทำสมาธิเจริญสติอยู่ตลอดเวลาไม่ขาด นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พึงกระทำได้ในป่าที่มืดมิดและอันตรายเช่นนี้ ซึ่งแม้ในเวลากลางวันยังไม่สามารถจะมองทะลุผ่านต้นไม้ไปได้ไกลถึงสิบเมตรเลย เพราะต้นไม้ขึ้นหนาทึบมาก อากาศชื้นตลอดฤดู แสงแดดไม่สามารถจะส่องทะลุลงถึงพื้นดินได้นั่น เพราะใบไม้แน่นหนามาก พระภิกษุหนุ่มเร่งเดินทางเพื่อจะออกจากแดนอากาศหนาวเหน็บ ผ่านมาหลายค่ำคืน พอมาถึงเส้นทางที่จะเดินออกจากป่าที่หนา ไปยังถ้ำผีกองกอย ไปยังถ้ำเอราวัณอันเป็นเขตรอยต่อ ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังครุ่นคิดว่าจะเข้าไปอยู่ในถ้ำเอราวัณนั้นดีไหม สายตาของพระภิกษุหนุ่มได้มองไปเห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังลำเลียงไม้ไผ่เอาไปสร้างบ้าน แต่พระภิกษุหนุ่มนั้นก็สังเกตเห็นว่า สามีภรรยาคู่นี้พูดน้อยเกินไป เวลาพระภิกษุหนุ่มถามถึงเส้นทาง จะไม่พูด แต่ใช้มือชี้ไป โดยที่ตาไม่มองตามทางที่ชี้บอก พระภิกษุหนุ่มมองหน้าสองสามีภรรยา พร้อมกับแผ่เมตตาในจิต ส่งให้ด้วยความสงสารและเมตตา สองสามีภรรยานั้นกลับบอกลาว่าจะกลับบ้าน แล้วพระภิกษุหนุ่มจึงถามว่า บ้านโยมอยู่ที่ไหน ทั้งสองชี้ไปทางภูเขาใหญ่ อันเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก อันเป็นเทือกเขาที่ติดต่อกัน เป็นเทือกเขายาวใหญ่ ทั้งสามออกเดินไปด้วยกัน พระภิกษุหนุ่มรับรู้ถึงความไม่ปกติของสองสามีภรรยาว่า มีเรื่องที่ปิดบังอำพรางอยู่ในใจ ขณะที่เดินทางใกล้เงื้อมเขา สองสามีภรรยาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พระภิกษุหนุ่มนั้นคอยสังเกตตลอดเวลาตั้งแต่แรกพบ เพราะเคยได้ยินมาว่าในถิ่นนี้ เขตเทือกเขาที่ติดกับแม่น้ำโขง มีสิ่งลึกลับมหัศจรรย์อยู่มากมาย ที่คนเราทั่วไปไม่เคยได้พบเห็น ลักษณะนี้เขาเรียกว่าผีบังบด เวลาสนทนาก็ไม่สบตา ไม่มองคู่สนทนาด้วย ตาจะมองต่ำเสมอ เสื้อผ้าที่สวมใส่จะไม่มีสีฉูดฉาดหรือสดใส ดินแดนที่อยู่มักมีแสงแดดน้อย หรือเวลาพวกเหล่านี้ออกมา มักจะเป็นเวลาที่ไม่มีแดด และเป็นบางเวลาเท่านั้น ถ้ามีผีบังบดออกมา จะมีเสียงนกร้องเตือนให้เห็น เหมือนบรรยากาศจะสลัวสลัว มืด ไม่สว่าง หากผู้ใดถูกผีบังบดเรียกจิต หรือสูบวิญญาณก็จะสู้ผอม เหลือง ไม่มองหน้าคนที่คุ้นเคย ไม่ชอบแสงสว่าง ต่างจากพวกลับแล ที่มักจะไม่ออกมาให้ผู้คนเห็นง่ายๆ แต่จะอาศัยอยู่บริเวณหน้าผา ที่ไม่มีต้นไม้ปกคลุมมากนัก หรือไม่มีต้นไม้ขึ้น และมักจะอยู่ในถ้ำเสียส่วนใหญ่ ซึ่งพระภิกษุหนุ่มได้เคยถูกบังบดหลอกให้หลงทางมาแล้ว เพื่อจะเอาไว้เป็นสมาชิกหรือบริวารนั่นเอง และติดอยู่ในป่าแถบน้ำตกตาดฟางออกไปไหนไม่ได้ ไม่เห็นหนทาง เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ เดินไปที่ไหน ก็วนกลับมาที่เดิมตลอดทั้งวัน มองไปข้างหน้า ก็เหมือนมีควันไฟหรือเมฆหมอกปกคลุมอยู่ตลอดเวลา แต่พระภิกษุหนุ่มก็เจริญสติอยู่อย่างต่อเนื่อง ไม่ประมาท จึงสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของฝ่ายตรงข้ามทุกครั้ง เมื่อพระภิกษุหนุ่มเดินทางออกจากดินแดนบังบด ไม่ได้เวลามืดค่ำก่อน ก็ต้องหาที่ปักกลดก่อนที่จะดึก เพราะไม่สามารถจะทราบความเคลื่อนอยู่รอบๆตัวได้ พอปักกลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำทางเดินจงกรมเล็กน้อย พอได้เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า พระภิกษุหนุ่มก็เข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในกลด ขณะที่นั่งภาวนา ก็มีเสียงเหมือนสัตว์เดินวนเวียนอยู่รอบๆ บริเวณที่ขีดเขตไว้รอบกลด เป็นการบ่งบอกว่า ห้ามสิ่งที่ไม่ดี อันไม่ใช่คนเข้ามาได้ พระภิกษุหนุ่มนั่งภาวนา ไม่สนใจอะไร เสียงเดินรอบกลดก็หายไป แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาอีก แต่เป็นเสียงคนคุยกัน พระภิกษุหนุ่มนั้นเข้าสมาธิอย่างสงบ แล้วจิตไม่หวั่นไหวต่อเสียงใดๆ เมื่อเสียงคนคุยกันไม่สามารถทำพระภิกษุหนุ่มได้ เสียงคนกลายเป็นเสียงช้างร้อง เหมือนกำลังเดินเข้ามาหาที่ปักกลด และได้ยินเสียงคนพูดขึ้นเหมือนตกใจว่า ช้างจะเหยียบกลด พระภิกษุหนุ่มจะกลัวหรือไม่นั้น คำตอบคือ เมื่อจิตเข้าสู่กระแสสมาธิได้แล้ว ความกลัวจะไม่มี แม้ชีวิตจะถูกทำร้ายก็ไม่ตกใจกลัว ไม่ตื่นเต้น ในอัปปนาสมาธิ มีแต่ความนิ่งสงบอย่างมีสติ อย่างนี้เรียกว่า วิปัสสนาฌาน มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่อย่างสงบเยือกเย็น ทุกอย่างที่เกิดขึ้น จะรู้เท่าทันต่อสิ่งที่มากระทบกายกระทบจิต แต่ไม่ติดกับอารมณ์ที่กระทบ เพียงแต่รู้ว่ากระทบ แล้วไม่มีการปรุงแต่ง จิตก็สงบเป็นปัสสัทธิ ลุ่มลึกเยือกเย็นยิ่งขึ้นมากกว่าเดิม โปรดติดตามตอนต่อไปว่า พระภิกษุหนุ่มจะออกจากเมืองบังบดได้อย่างไร